สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้แอดมินเก่ามาเชียร์จะพาพี่น้อง เอฟ ซี ตามต่อแนวทางเลขของแม่ เอฟ ซี ดอกไม้เด้อครับผม หรือว่าแม่ เอฟ ซี ที่เห็นอ่าเลขอยู่ดอกดาวเรืองเนาะพี่น้องเนาะดอกไม้บูชาครับผมครับ เอางวดบังหันแม่กับอ่าให้เจ็ดกับห้าเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มีแปดแล้วก็มีสี่ครับผมที่วันศีลแม่ก็บอกอยู่ครับผม แต่ว่าเก่ามาแชร์ก็ไปเขียนเจ็ดห้าแล้วก็แปดสี่ครับผมครับ เอาจังไดกะอย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับผมตามกันต่อกับเลขแม่ เอฟ ซี ดอกไม้เนาะพี่น้องเนาะครับผม ก่อนที่เบิ่งแนวทางตัวเลขของแม่ลูกหลานเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณแม่ เอฟ ซี ดอกไม้เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับลูกกับหลานเก่ามาเชียร์ครับผม เช่นเคยเด้อครับพี่น้องฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์และก็นำเชียร์ในเด้อครับผม แม่ครับ เก่ามาเชียร์สวัสดีแม่ครับผม
จ้า จ้า
ครับแม่
อืม
โอ้โอ้แม่นเห็นแม่เว้าบางหันวาน
จัดเลย เออ
ซีมาวันพระเนาะแม่เนาะครับผม แล้ว
สี่
แปด
เห็นเลขวันพาวันสิบห้า
ครับ วันศีลสิบห้า
จ้า เออวันศีลห้าศีลแปดแม่เห็นเป็นคู่
ครับ ครับ
สี่สองก็เป็นเจ็ดห้าแม่เห็นเป็นคู่
ครับ โอ้สี่สองกับแต้มเดียวครับ
จ้ะ สองเพิ่นขึ้นสี่สองเลขสองมันเป็นสูงสูงแม่งวดอันเมื่อกี้นี่
อืม ครับ
เลขสี่ต่ำต่ำเลขเลขสองเป็นสูงสูงแม่แต่ว่ามันขอดหัวแม่กันเลยว่าเลขสอง
อืม ครับ
จ้ะอ่า
เอาแต่ว่าล่าสุดนี่ได้มาแล้วบ่แม่ครับผม
จ้า
ครับ
มาคุดเออแม่เห็นมือเศร้านี่โอ้คักแล้วแม่ก็เลยเออโทรไปบอกกัน
ครับผม
ค่ะ
อืมขอบคุณครับผม
เออ ไปบอกกองมาเสียก่อนวันนี้
<laughs> ครับเคยได้โชคได้ลาภครับผม
เออ จ้าแม่สิเล่าเลยเด้อแม่สิเล่าศีลแปดก่อนศีลแปดมันศีลที่ต้องงวดเลยแม่ล่ะ
ครับผม ครับผม
มือสิบหกมันเป็นวันพระวันพระแปดเนาะ
อ๋อ ครับแม่นครับผมศีลแปดวันที่สิบหก
จ้าเออวันวันศีลแปดนี่แม่เห็นเลขเก้าได้ล่ะเลขเก้า
เก้า
แต่ว่าเห็นเห็นสองอยู่ข้างๆแต่ว่ามันเห็นบ่ชัดปานใดสองเห็นอยู่แต่ว่ารู้ว่าเป็นเลขสองมันหั้นบ่ชัดแม่เลยขอจับเลขอันคู่ไว้เอาสองเก้ากับสองหกได้ล่ะสองคู่
สองเก้ากับสองหกครับผม
นี่คือศีลแปด
ครับแม่
บัดนี้ศีลสิบห้าเด้อบัดนี้
ศีลสิบห้า
ศีลสิบห้า จ้ะ แม่เห็นเลขเห็นเลขเจ็ดตัวเดียวเลย
เจ็ดตัวเดียว
จ้ะ
เลขเจ็ดตัวเดียว
จ้ะ
ครับผม เลขเจ็ดตัวเดียวเลยครับ
จ้ะ <laughs> คันสิจับก็จักสิจับใช้อิหยังเพิ่นอันนั้นอันอันนั้นอิหยังลอตเตอรี่เพิ่นมาไปล่ะ
<laughs> ลอตเตอรี่ต้องอีกจักมือสองมือละแม่ครับผม ครับผม
โอ้ เพิ่นเพิ่นสิมาเนาะ
ครับ เดี๋ยวจังโอ้แม่จะให้ไปจับกับอันพ่อค้าลอตเตอรี่เนาะครับผม
เออจ้ะเมื่อกี้เพิ่นนั่นล่างเพิ่นก็มีสี่เนาะล่ะลอตเตอรี่เนาะ
ชนกัน
จ้ะชนกัน
ครับ
แม่แล้วจับเป็นสี่แปดมันเลยบ่
ถ้าเบิ่งงวดนี้แม่เดี๋ยวจำ
จ้ะ
เลขเจ็ดกับเลขเก้าแม่ไว้ครับผม เพิ่นจะได้มาตัวใดลองมาจับใส่กัน
จ้ะ
ครับ
เออศูนย์สิบห้าเห็นเลขเจ็ดเห็นเลขเจ็ดเห็นคือกันกับเลขสี่น่ะล่ะงามงาม
อันเช้ามากก็ยังเป็นตัวเก่าบ่ครับผม
จ้ะเข้ามาก็ยังเป็นตัวเก่างามงามตัวพอดี
อืม
บ่บ่ใหญ่บ่น้อยตัวงามงามเลขเจ็ดเลขสี่คือกันงวดงวดเมื่อกี้เห็นเลขสี่ตัวงามงามมันยังมีเลขกันแปดร้อยหัวนะ
ครับ
แบบมาหันเออ
เริ่มจะมาสินสิบหาเด้อครับผมเลขนี่
เลข
ครับ
เออสิบห้าสิเปลี่ยนกันเนาะศีลแปดก็ศีลสิบห้า
ครับ ครับแม่นตะกี้นี่เขาแตะสินแปดมาเรื่อยๆเลยครับผม
ศีลแปดวังหันยาวเด้สี่งวด
ครับ
พุ่นน่ะแม่นับเบิ่งแต่เลขห้าเลขห้ามากก็มาเลขศูนย์เลขหกเลขเก้าสี่งวดพุ่นน่ะล่ะเลข
ครับ
ศีลแปดอืม
ครับมันนี่จะมาเขาเลขสินสิบหาบ่ครับผม ว่าหันกันมีสี่นี่ก็มีเจ็ดตัวเดียวเด้อครับผม
จ้ะ
ครับ
ที่เจ็ดเดียวอืม
อืมครับพิจารณาเบิ่ง
งามเออไม่เห็นเออ
แม่ก็แนะนำให้ไปจับกับพ่อค้าลอตเตอรี่เด้อครับผม
มัน
จับ
ถ้าขานุ
คู่กันครับ
จะ พาเป็นอันนั้นเนาะ
ครับแม่
จ้ะ
ครับก็
อืม
แต่ว่าแม่กับจับจับให้แต่สองเก้ากับ
สองหก
สองหกครับผมสองเก้ากับสองหกเป็นเลขอ่าศีลแปดเด้อครับผม
แม่เห็นเลขแต่วันบ่ชัดเห็นเป็นพ่อเป็น
ที่ว่าหก ครับ
พ่อหูว่าเลขสองนะแต่วันบ่ชัดเจนเลขเก้าก็ชัดเจนเลขเก้าเห็นบักตัวใหญ่เติบอยู่ชัดเจนเลขเก้า
ครับ
เออ
เอาครับแม่
เออแม่ก็มีเท่านี้
ขอบพระคุณแม่เด้อครับผมที่อ่าให้แนวทางเลขอันที่ว่าเห็นจากดอกไม้ครับผม ขอบคุณแม่ดอกไม้ครับผมที่อ่าให้เมตตาให้กับลูกกับหลานครับผมแล้วก็เพื่อพี่น้อง
จ้า
เอฟ ซี ได้โชคได้ลาภนำกันครับผม ลูกหลานเก่ามาแชร์ก็สิรบกวนแม่ส่ำนี้เด้อครับผม
ขอให้โชคดีปีใหม่ทุกคนเด้อ
ครับแม่สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
เอาครับพี่น้องครับผมสำหรับแนวทางเลขแม่ เอฟ ซี ดอกไม้ก็ได้มาแล้วเด้อครับผมอ่าแม่ก็จะมีเห็นเป็นสองศีลเนาะพี่น้องเนาะก็คือ ศีลแปดแล้วก็ศีลสิบห้าศีลแปดนี่ก็ หลังเลขออกเลยเด้อครับผมคือวันที่สิบหกก็คือเป็นศีลแปดอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะคืนนั้นแม่ก็ สวดมนต์ก็เห็นขึ้นมาดอกไม้เป็นเลขเก้าครับผมแล้วก็มีคลับคล้ายคลับคลาเหมือนกับมีเลขสองอยู่ข้างๆเลขเก้าครับผม แม่ก็เลยจับคู่ให้มีสองเก้ากับสองหกครับผม สำหรับเลขศีลสิบห้าคือ ศีลล่าสุดนี่เด้อครับผม แม่เห็นเป็นเลขเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะเลขเจ็ดครับผมชัดเจนแล้วก็ ตอนสอบมาแม่ก็เบิ่งอีกก็เป็นเลขเจ็ดคือเก่าเด้อครับผมสำหรับศีลสิบห้า ครับงวดว่างหันกับ ศีลสิบห้าแม่ก็เห็นมีแปดกับสี่เด้อครับผมครับ หรือว่าเลขแม่จะมาทางศีลสิบห้าแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ลองพิจารณาเบิ่งแม่ก็แนะนำอยากให้ไปจับแนวทาง เลขเป็นคู่กับพ่อค้าลอตเตอรี่เด้อครับผมครับเทื่อเลขบ่ชนกันก็คือจับเป็นคู่กันเนาะพี่น้องเนาะครับ ท้ายคลิปนี้เก่ามาแชร์ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ถูกหวยและเงินเป็นนำกันเด้อครับผมในงวดวันที่ สามสิบธันวาคมหกสิบห้าสุขุสุขคนครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ